ทุกคนคะวันนี้พี่ตรงจะมาทำกล้วยบวชชีให้เบสกินค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะครับโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บนี่
เนี่ย
นี่โอ้โห
อุ้ยทำได้
โอ้โหโอ้โห นี่และที่ขาดไม่ได้นะครับกะทิอายำนะครับกะทิอายำคัดเนื้อมะพร้าวออร์แกนิกคั้นด้วยมะพร้าวธรรมชาติ นี่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับหอมเข้มและทำเมนูไหนเนี่ยก็อร่อยครับ อืม <laughs>
อืมอร่อย
อืม